นด์ RSK จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางร้านมีจำหน่ายทั้งหมด 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะแนะนำอุปกรณ์สำรวจนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ทำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือวัดระดับน้ำนะคะ Precision Level ค่ะ จะไปแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ เครื่องมือวัดระดับน้ำหรือ Precision Level ที่ใช้สำหรับวัดระนาบความเอียงบนพื้นผิวต่างๆ ในแนวราบ โดยจะใช้ในการปรับระดับของเครื่องจักร หรือปรับระนาบของโต๊ะต่างๆ หลักการทำงานของ Precision Level อาศัยการเคลื่อนที่ของฟองอากาศภายในหลอดแก้ว จะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งสูงสุดเสมอ มุมที่เกิดจากการบ่งชี้ของความเอียงของระดับน้ำหาได้จากการเคลื่อนที่ของฟองอากาศในหลอดแก้ว ที่เป็นตัวบ่งชี้ระนาบการเอียงของพื้นผิวที่ทำการตรวจสอบ โดย Precision Level ที่ทางร้านมีจำหน่าย จะเป็นแบรนด์ RSK จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางร้านมีจำหน่ายทั้งหมด 3 ขนาดได้แก่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว และ 8 นิ้วค่ะ มีความละเอียดสูงอ่านค่าได้ที่ 0.02 มิลลิเมตรต่อเมตร โครงสร้างทำจากเหล็กหล่อ ฐานเรียบขัดเงาอย่างละเอียด ใช้วางบนพื้นผิวงานได้โดยตรง หลอดน้ำฟองอากาศขนาดใหญ่ อ่านค่าง่าย ชัดเจน ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเครื่องมือวัดระดับน้ำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถมาชมได้ที่กองสำรวจศูนย์รังสิตและตั้งที่ปั๊มน้ำมันคาเทครังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีหรือโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับในวันนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ